ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์โพสต์ใน Facebook กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ใช้เป็นไลค์โพสต์นะคะ บริการตรงนี้ค่ะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรานะคะ เปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลยค่ะ โพสต์ต้องเป็นโพสต์สาธารณะด้วยนะคะ และคลิกเข้ามาที่เวลาของโพสต์ค่ะ แล้วกดที่แชร์โพสต์ตรงนี้เนาะ แล้วก็ Copy ลิงก์ข้างล่างตรงนี้มาเลยนะคะ แล้วก็นำมาใส่แท็บเลยค่ะ แล้วก็จำนวนตรงนี้ค่ะ วันนี้ก็จะเพิ่มอันหนึ่งร้อยไลค์เนาะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลานะคะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดค่ะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดไลค์ของเราจากเมื่อกี้มีแค่ ยี่สิบเก้า ไลค์เองนะคะ แต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ไลค์กันเลยเนาะ